ไปครับไปลองในคอมกันสักตาครับ โอ้ยผมมีปัญหากับเสียงไมค์โคตรๆ เดี๋ยวผมฟังด้วยแม่งเอ้ย ปิด แว่นตาหาย ไปไหน ไอ้กินข้าวหลามกับแมงมันน้องกินข้าวหลามกับอีหยังอ่ะ มาแล้วครับผม ชัดเจนกระเด็นกระดอน
अरे एम एल साहब घर पे नहीं है क्या?
Cover me!
ये चल मैं तो बेवड़े हो गया है।
I need a weapon.
What the fuck เดี๋ยวมึงโปรปะวะยิงเข้าแต่หัว
Team match, let's go.
ตัวโหดในคอมครับ
The blue team has scored for the first time!
พอได้ปะพอได้ปะทุกคนพอได้ปะพอได้ปะผมเล่นในคอมอ่ะมา โอ้ ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง
Expired!
เอ็ง drop shot ใส่พี่เหรอ ไอ้น้องไอ้น้อง
No mercy! Reloading! Cover me! Nice shot! Reloading!
เออ เออ ความไวผมมันดูลนๆยังไงไม่รู้ฮะ มันดูยังไม่เข้ามือนะครับผมผมต้องฝึกเล่นอีก หลายวันเลย
Cover me!
อุ้ย
Kill!
งอหัวแตกสไลด์แวบโดดปุ๊บอืม drop shot ก็โดนไป
Reloading! Enemy down!
อีก
Cover me!
เก็บกระสุนมาเยอะๆครับ
Reloading!
เอ
No mercy!
อ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ ไอ้นี่มันชอบ
Expired!
drop shot ใส่ผมจังเลยอ่ะ ผมไม่ได้ยินเสียงเท้าจริงนะเนี่ย
Cover me!
เอ
Killing spree for the blue team!
อหัวแตกไปดิน้อง
The blue team is in the lead.
เอ อ สไลด์มาสไลด์กลับมาเอาเอาด
Nice shot!
ี
Reloading!
drop shot อีกแล้ว
Cover me!
เนี่ยเสียง เอ เค มันอยู่ไหนวะ ผมฟังเสียงมั่วมากทุกคน
Enemy down!
มันไม่เหมือนในโทรศัพท์เลย
Dead! Reloading! Target down! Kill!
โอ้โห สุดยอด สโตโรยหัวคัด <laughs> มันอีกแบบนะในคอมอ่ะ มันไม่ต้อง ผมรู้สึกว่าผมไม่ต้องปวดหลังนั่งคอมแบบ เวลาผมเล่นในโทรศัพท์ผมต้องเล่นหลังคอมนะครับผม
Dead!
เพราะว่าผมต้องคุมใจโลเนาะ ต้องเอาศอกจิ้มไว้ที่พุงอ่ะ
Cover me!
อาจจะทำให้ผมอ่าคุมปืนได้นิ่งนะ แต่นี่ผมแค่สะบัดเมาส์มันก็
No mercy! Enemy down!
ชิวๆแล้วเนี่ย โอ้โห
Reloading!
เออเออมาดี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 เออ drop shot ไปหนึ่งช็อตไม่โดนเลย เออ ผมก็ยังไม่เคยเจอโปรนะครับผม
Great! You're about to win!
The blue team is about to win!
อ่าไม่ได้ โอ้ยคลิปนี้ออกไปไม่น่าจะได้ตัดนะครับลงขับขับ
Blue team victory!
เอ อ โซลาร์ฆ่าคนสุดท้ายครับ
Cover me!
<laughs> ฮ่าว่ะ หน้าจอใหญ่ๆโอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับผมแค่จะมาบอกว่าผมจะย้ายมาเล่นในคอมแล้วนะครับผม ผมลงทุนไปแล้วเนาะก็ต้องเล่น โทรศัพท์มาเริ่มกระตุกแล้วครับ เราจะได้ไม่ต้องบ่นอีกต่อไปนะ โอเคครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้าครับ